สวัสดีครับผมนายเฉลิม พีรีครับครูภูมิปัญญาเครือข่ายพิพิธภัณฑ์เกษตรเฉลิมพระเกียรติครับวันนี้ผมจะมาถ่ายทอดเรื่องราววิถีชีวิตการน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่เก้ามาใช้ในการดำเนินชีวิต คุณธรรมพอเพียงที่ผมยึดถือปฏิบัติคือ ทำน้อยได้มากทำเรื่องยากๆให้เป็นเรื่องง่ายกินรู้ใช้รู้จ่ายรู้ลงทุนรู้ กินในสิ่งที่สมควรกินอย่าเชื่อปากอย่าเชื่อท้องแต่ให้เชื่อในหลักการถ้าเราเพียงพอมันก็พอเพียงครับ คุณธรรมวินัยผมจะสอนทุกคนในครอบครัวให้รู้จักรักษาวินัย และปฏิบัติตามกฎกติกาของสังคมอย่างเคร่งครัดผมสร้างหลักประกันให้ครอบครัวโดยการเก็บออมร้อยละสิบของรายได้เพื่อสร้างภูมิคุ้มกันตนเอง คุณธรรมสุจริตตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาผมปฏิบัติหน้าที่ที่รับผิดชอบด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจซื่อสัตย์สุจริตจนได้รับการยอมรับจากเครือข่ายชุมชนหน่วยงานอำเภอและจังหวัดดำเนินกิจกรรมด้านเศรษฐกิจพอเพียงจนถึงปัจจุบัน คุณธรรมจิตอาสาผมได้อุทิศตนเองในการเป็นวิทยากรให้ความรู้ในเรื่องการประกอบอาชีพให้ทุกคนทุกครอบครัวพออยู่พอกินซึ่งจะส่งผลให้คนในสังคมไทยมีความสุขอย่างยั่งยืน คุณธรรมกตัญญู ปัจจุบันผมและครอบครัวมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นให้ความรู้กับเพื่อนบ้านและเครือข่ายทางสังคมผมคิดว่าสิ่งเหล่านี้ที่ผมทำเป็นการกตัญญูต่อในหลวงรัชกาลที่เก้าและแผ่นดินไทย การถ่ายทอดความดีต่อบุคคลอื่น ผมได้ปฏิบัติตนเป็นตัวอย่างในการดำเนินชีวิต และยังใช้สวนเกษตรของตนเองเป็นแหล่งเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง ของอำเภอบึงสามัคคีและจังหวัดกำแพงเพชร การใช้ชีวิตแบบพออยู่พอกิน การช่วยเหลือแบ่งปันทำในสิ่งที่เราทำได้สิ่งไหนทำไม่ได้ให้เรียนรู้ค้นคว้าศึกษาเพิ่มเติมปรับปรุงและพัฒนาทำให้ผมมีความรู้ในเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงมากขึ้นและผมก็มีความสุขกับการใช้ชีวิตแบบพอเพียง